สวัสดีครับ โอ้ค่ำแล้วต้นเนาะครับนี่ แรงแล้ว เมื่อคืน ฝนตกแห้งเมื่อคืน ตกแบบแห้งเลยครับขี่รถมาจากกรุงเทพ จนบ่เห็นทางครับมาฮอดบ้านก็ตกแห้งคือกันครับ ฝนตกปุ๊บผมฝ่ามาเบิ่งไร่มันรถครับ โอ้ย ใบเขียวชุ่มฉ่ำเลยครับนี่ครับเห็นบ่ครับเนี่ย ปุ่มใหญ่ครับผมใหญ่งามเลยครับเนี่ยใบเขียวเลย ผมฝ่ามาเบิ่งมันเลยครับ ผม โอ้ยมันได้กินน้ำแล้วเนาะครับนอกจากที่มันขาดน้ำไป มาถือฝนเมื่อคืนนี่ตกแห้งครับเมื่อคืน นี่เบิ่งเลยครับนี่ เขียวอุ้มลุ่ม บ่แม่นเขียวให้เดียวครับ ให้อื่นก็เขียวกัน อันนี้ผมอยู่ไฮ่ห่างเนาะผมปลูกมันห่างไฮ่นี่ไฮ่ห่าง นี่เห็นบ่ครับ เขียว ชุ่มฉ่ำเลยครับ เอาเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ มันค่ำแล้ว